ริงๆเป็นเรื่องของลอลิงยุ่งจริงๆ เรื่องนี้ไปดูเรื่องวุ่นๆเมื่อชุมชนโดนบุก
ชื่อนางอภัยสุขใจ จังหวัดปทุมธานีนะจะคนมาดูกันเต็มไปหมดเลย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่ชุมชนย่านรังสิตครับชาวบ้านก็พากันแตกตื่นตกใจและตกใจกันเรื่องอะไรครับ แหมแค่ลิงหลุดถ้าเป็นเรื่องตื่นเต้นลิงตัวนิดเดียวจะมาตื่นเต้นอะไรกันถ้าลิงตัวเท่าคนเนี่ยก็ว่าไปยาไปลิงยักษ์ว่ะแล้วก็ไม่ใช่ตัวเท่าคนนะนี่มันใหญ่กว่าคนแล้วมีหน้าละแตกตื่นกันใหญ่ เฮ้ยนั่นมันอาละวาดมันอาละวาดเฮ้ย เฮ้ยมันจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าไปในบ้านแล้ว นั่นรั้วเขาแกจะทำอะไรเอ้าโยกเยกเอ้ยเอ้าพังรั้วพังเลยโอ้โหแรงแกเยอะขยับนิดเดียวรั้วก็พังแล้วแล้วแกจะรับผิดชอบรั้วเขายังไงทำรั้วเขาพังเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซ่อมให้ ว้ายไม่ต้องมาซ่อมยิ่งซ่อมก็ยิ่งพัง เอ้าทำไมให้ซ่อมงั้นผมกินก็แล้วกันผมหิวแล้วว้ายดูสิทำของเขาพังแล้วยังมานั่งกินของชาวบ้านเขาอีกแกมีเงินจ่ายเขาเหรอและดูท่าดิสบายอกสบายใจนั่งกินเหมือนเจ้าสัวเลยอ่ะนี่ถ้ามีน้องๆหนูๆมาคอยป้อนนะคงจะสุขยิ่งกว่านี้นั่นนั่นดู กินโดนัทเขาหมดเลยอ่ะ แหมไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้นะเนี่ย แล้วก็เก่งซะด้วยครับแกะกินเหมือนคนเลยครับกี่ถุงกี่ถุงแกะกินได้หมด ของหวานหมดแกจะเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปไหนกล้องตามไม่ทันแล้วนั่นเล่นของคาวเขาสกระจายเลยเปิดหม้อแกะถุงกินแม้กระทั่งปลาร้า แล้วตัวแกไปไหนเนี่ย อ๋อนั่งอยู่ริมสะพาน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไม่ต้องมานั่งสบายใจเลยแล้วจะจัดการกับแกยังไงดีเนี่ยยุ่งไปทั้งชุมชนแล้วเนี่ย นั่นทีมงานมาแล้วยาสลบพร้อมปืนพร้อมเสร็จแน่แก นั่นยิงเข้าไปแล้วต้องสลบแน่นอน อ๋อหยิบเสื้อขึ้นมาใส่สักนิดเดี๋ยวตอนสลบไม่หล่อ ว้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ยิงธรรมดานะครับ ยิงเข้าไป4 ดอกแกถอนออกไป3 ดอกอีกดอกหนึ่งลืมถอน ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โห หมดสภาพ กลายเป็นลิงซาเล้งเก่าๆ โดนลากกลับบ้านไปเลย ไอ้ที่คึก ไอ้ที่ซ่าเมื่อกี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ผมหลับยาวแล้วครับ โอ้
ดึกแล้วคุณคะ หมดเวลา ขอ ลา ก่อน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
แต่จะหิวหลุดออกมาต้องกินของอร่อย น้ำพริกก็กินนะน้ำพริกก็กินแต่ว่าไข่เค็มเนี่ยเอามาแกะดูกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยอีกแบงก็สลบตักใส่รถเข็นมาก็เข็นออกมาก็ฟาร์มเป็นกับฟาร์มไป
เจ้าจ๋อคงอยากบอกว่าไม่ต้องตกใจไม่ได้เป็นอะไร แค่เป็นลิงลันลา
ขอขอบคุณคุณอภัยจุใจจังหวัดปทุมธานี เรื่องอุรังอุตังหลุด